สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ จะมาทำ แรนดอมให้กับทุกคนฟังนะคะ เป็นหัวข้อที่น่ารักมากเลยนะคะ ความน่ารักสดใส ของคุณ ทำให้เขาใจฟู เขา รู้สึกดีกับคุณ ความน่ารักสดใสของคุณทำให้เขาใจฟู เขา รู้สึก ดีกับคุณ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กระดิ่งกิ้งกัง เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ และก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ท่านผู้ชมเก่าและท่านผู้ชมใหม่ ที่ เข้ามาแล้ว ฟังจนจบ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักค่ะ การดูดวงดูแรนดอมดูพีอากาศนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อนะคะ เป็นหัวข้อที่นึกได้และเป็นหัวข้อที่มีพลังงานบวก พลังงานจักรวาลนะคะ ฟังแล้วต้องยิ้มนะทุกคนและรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยท่านผู้ชมทุกคนนะ ที่ เอ็นดูและเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอคนนี้นะคะ ความน่ารักสดใสของคุณอะทำให้เขาใจฟู เขา รู้สึกดีกับคุณ รับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ นะคะ รับพลังงานดีๆด้วยกันนะคะ ยิ้มก่อนนะคะ ก่อนที่จะ ฟังนะ ใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ในการเรนดอมให้กับทุกคนฟังนะ เป็นไพ่ยิปซีคู่ใจแล้วเป็นไพ่ยิปซี ที่ถนัดมือมากค่ะ <laughs> ใบแรกเป็น Devil เลยจ้า เป็นความต้องการหรือเป็นความเสน่หามาก นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยนะ ต้องรู้สึกดีกับคุณมากๆเลย Devil อะ Devil เป็นไพ่ที่ ถ้าใครได้เนี่ย จะมีความ ซ่อน ความรู้สึก ความต้องการ ความรัก ความเสน่หา หรือสิ่งที่เขาคิดเนี่ย มักจะปกปิดด้วยแววตาไม่ได้ หรือการกระทำของเขา นะคะ เขา เหมือนตัวเขามีความคิดถึงตัวคุณค่อนข้างเยอะมาก นะคะเออแล้วตัวเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแพรวพราวเหมือนกันนะ <laughs> เป็นคนที่แพรวพราวเออ เจ้าเสน่ห์มาก เจ้าสำราญ อารมณ์ดี เป็นคนที่ มีคอนแทคปฏิสัมพันธ์และเข้าได้กับทุกคนน่ะ มีปฏิสัมพันธ์หรือคอนแทคเข้าได้กับทุกคน อ่า เป็นคนที่มีโมเมนต์ โมเมนต์ความน่ารักอะสดใส อ่าอยู่ในตัว ในตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ และ บางมุม และบางมุมของตัวเขาเนี่ย ก็มีความเงียบ ที่น่าค้นหาเหมือนกัน จะไม่แสดงออกนะ อ่า จะไม่แสดงออกนะ ให้ใครรู้หรอกว่าจริงๆแล้วคิดยังไง ถ้าเขาไม่ต้องการนะคะ ถ้าเขาไม่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่ง หรืออีกคนหนึ่ง ได้รับรู้ ได้รับทราบ ได้เข้าใจ บริบทที่เป็น นี่คือตัวเขาค่ะ ที่น่าค้นหาเนาะ เออ ไม่ใช่เพียงแค่ เขากำลังจะค้นหาคุณนะ คุณก็ค้นหาเขาเหมือนกัน อ่า ใช่ไหม แล้วเนี่ย มีความเป็นคนที่มีความสุขุมมากๆ คนนี้จะนิ่ง เหมือนน้ำนิ่งอะ น้ำนิ่งไหลลึกอะ เป็นคนที่นิ่งและสุขุม อ่า เป็นคนที่นิ่งและสุขุม แล้วความสุขุม ความนิ่งของเขานี่แหละค่ะ บางทีก็มักจะทำให้ตัวเขาเองอะ เหมือนก้าวกระโดด ในความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบแสดงความรู้สึก หรือเก็บความรู้สึก ไม่ค่อยเก่ง และมีความเหมือนตัวเขาก็มีความทุกข์หรือมีความหม่นหมองใจในตัวเขาเองเหมือนกันนะคะ เขานะ เออ เป็นลักษณะที่ก็ไม่ได้ค่อยแฮปปี้หรือมีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะ คิดเยอะแล้วก็ต้องการกำลังใจหรือเป็นคนที่มีพลังงานที่มันเหมือนแบบอยากให้คนเข้าใจหรืออีโก้นั่นแหละค่ะ <laughs> อีโก้ แล้วก็ปากเขาจะไม่ค่อยเป็นคนที่พูดเยอะสักเท่าไหร่ แต่เขาเป็นมีอีโก้แล้วก็ฟอร์ม ฟอร์มเยอะมากๆเนาะ ฟอร์มที่เขามีบางทีก็เข้าถึงยากเหมือนกัน เออ ฟอร์มที่เขามีนะคะ ก็มีความเข้าถึงยากเหมือนกัน แล้วก็มาดูกันว่าคนคนนี้ทำไมเขาถึงแบบ เขาถึงอ่ะมาสองใบเดี๋ยวเปิดให้อีกใบหนึ่งค่ะ เขาถึงได้แบบเออมีความนิ่งได้ขนาดนี้ จริงๆไอ้ที่นิ่งเนี่ยมันก็คือฟอร์ม ฟอร์มของเขา Horse Knight of Cup เห็นไหมคะ เขาเป็นคนที่มองการไกลมาก เป็นคนที่เหมือนแบบหัวสมองเขาเนี่ยแล่นอยู่ตลอดล่ะค่ะ เก่ง นะคะ ทำงานในสถานที่ที่มันเป็นเหมือนแบบต้องคิด อยู่กับธรรมชาติก็จริง อยู่กับคนเยอะก็จริง แต่เป็นหัวเรือใหญ่หรือเป็นผู้นำคนเยอะมากๆ แต่ต้องมีความสุขุมนะ คนคนนี้มีความสุขุม มีความใจเย็น เออ แต่มีความเป็นอีโก้ และก็ไม่ค่อยพูด อ่า ในทางด้านเรื่องความรักนะ หมอกระซิบเบาๆให้เลยจ้า ไม่เก่งจ้ะ <laughs> ไม่ค่อยเก่งหรอก ไม่ค่อย ก็จะเหมือนหน้าตาน่ะ จะเป็นคนนิ่งๆ ง่ายๆนะ ก็เป็นคนสดใสร่าเริง คล้ายๆคุณนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นคน ถ้าเขาไม่ ไม่โอเค หรือรู้สึกปลอดภัยกับความรู้สึกใช่ไหม เขาจะไม่แสดงสิ่งเนี้ยให้ใครได้รับทราบ หรือให้ใครได้รับรู้ในมุมมองที่เขาเป็น เนียบ นะคะ เนียบ ค่อนข้างละเอียด ใส่ใจ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ เหมือนคนธาตุน้ำที่จะบอกว่าใจเย็น แต่เขามีมาด มีมาด มีฟอร์ม ขี้เก๊ก อ่า ขี้เก๊ก แล้วก็ อีโก้ วางตัว เป็นคนที่วางตัว รู้ รู้สเต็ปของตัวเอง อ่า รู้สเต็ปของตัวเองว่าจะทำยังไง เข้าถึงยากไหม ยากมาก บอกได้เลยว่าเป็นคนที่เข้าถึงยากมาก อ่า เป็นคนที่เข้าถึงยากมาก เป็นคนที่เขาไม่ได้ให้ ให้ใจใครง่ายๆนะคะ ไม่ได้ให้ใจใครง่ายๆ หรือไม่ได้จะคอนแทคกับใครได้ง่ายๆ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกดีด้วย นี่คือตัวเขาค่ะ นะคะ นี่คือตัวเขา เอามาดูกันนะคะ เขากับคุณเนี่ย เหมือนเขากับคุณน่ะ กำลังต้อๆกันไหม หรือกำลังดูใจกันนะคะ จะอยู่แดนไกลก็ได้ หรือเป็นคนที่เขากำลังคุยกันอยู่ตรงเนี้ยนะคะ เขาเหมือนตัวเขาเองเริ่มเปิดใจ แต่ความสัมพันธ์หรือในความชัดเจนของคุณกับเขาอะ ยังไม่ได้พัฒนาขนาดนั้น แต่ แต่ในทุกๆวัน ในแต่ละวันของเขาอะ เขารู้สึกดี เขารู้สึกใจฟูขึ้นมาทันที เขารู้สึกว่าตัวเขาอะได้รับ energy หรือได้รับพลังงานดีๆจากคุณ เขามีกำลังใจค่ะ ที่จะทำงาน เขามีกำลังใจที่จะทำงาน เขามีกำลังใจที่จะรู้สึกว่าอยากพัฒนาตัวเองมากๆนะ หลังจากที่ทำงานตรากตรำมาซะนาน <laughs> ถึงเป็นคนเนี้ยบแต่ก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวนะคะ เพราะว่าตัวเขาคือก็จะใส่ยูนิฟอร์มหรือเสื้อผ้าเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยคุณน่ะทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้เลย โอ้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากแก้ไขในจุดที่มันบกพร่องของตัวเอง อ่า นะคะ คนใจร้อนอย่างคุณอ่ะ คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบใจร้อนนะ อ่า เป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะ ไฟ แล้วเป็นคนที่คิดและทำเร็ว พูดเลยตรงๆ นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เขาหยุดมองคุณ แล้วก็ ไม่คิดว่าจะไปไหน เขาชอบคนตรงๆค่ะ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับเขา แล้วก็ไม่ต้องเยอะกับชีวิตมาก ถ้าคิดอะไรแล้วพูดไปเลย พูดอย่างนั้นไปเลย คิดแล้วพูดไปเลย เขาจะรู้สึกโอเค เขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมันว้าวมาก อืม เขาจะรู้สึกมันว้าวมาก เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นหรือโมเมนต์ที่มันเป็นอ่ะ เขารู้สึกดีมากกว่าที่จะมาปรุงแต่งกับชีวิต เพราะธรรมชาติของคุณน่ะ ที่เขามองแล้วใช่ไหม โอ้ มันเป็นธรรมชาติที่มันหาซื้อไม่ได้จริงๆ คุณเป็นตัวค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเอง คล้ายๆเขา เออ แต่ต่างตรงที่ว่าคุณเป็นคนสดใสร่าเริงมากกว่า คุณเป็นคนที่ energy ดีมาก แล้วมีพลังความเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะมากๆ คล้ายๆกันนะคะ คล้ายๆกัน หรือเหมือนกันเลย ความเป็นผู้นำของคุณ ความสดใสร่าเริงของคุณนะคะ การแต่งตัวโมเมนต์ของคุณสไตล์ การวางตัวของคุณ อันนี้มันเป็นจุดเด่นของเขา รู้สึกว่าเขาต้องมองคุณอะ หรือเขาต้องหยุดไว้ที่คุณอะ เออ แล้วก็ไม่กล้าที่จะมองใคร เพราะว่าเขากลัวที่จะคุณจะละสายตาจากเขาไป เป็นอย่างนี้เลยนะ คนคนนี้บอกได้เลยว่าผ่านการเดวิลใบแรกคือตัวเขานะคะ เจ้าชะตาคือตัวเขา ลักษณะนิสัยคือตัวเขา เจ้าชู้ไหม เดวิลบอกแล้วว่าเป็นไพ่ใบที่สิบห้าในสำรับ ยี่สิบสอง ใบก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ อ่า ทรงพลังอำนาจของความเจ้าชู้เลย แต่มันเขี้ยวเล็บมันหมดไปแล้วอะ มันเหมือนแบบตัวเขาก็ค่อนข้างเบื่อเฟลเฟลใช่ไหม เออ เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนที่ทำงานไม่ได้เจอคนเยอะ เขาก็เลยรู้สึกว่า อืม ไม่ได้อยากที่จะมีใครแล้ว เออ พอมีคนเข้ามาทุกอย่างมันเป็นสีชมพู ทุกอย่างมันทำให้ใจฟู ทุกอย่างมันทำให้อยากเป็นเหมือน เหมือนคนรักกันใหม่ๆหรือ puppy love อะ ใจเขารู้สึกดี เพราะความสดใสร่าเริงของคุณ ความนิ่ง ความตรงฉินของคุณเนี่ย ความน่ารักอะ ความน่ารัก น่ารักที่มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติของคุณอะ เออ มันทำให้เขารู้สึกดีมากๆเลยอะ พลังงาน พลังงาน ความแข็ง เข้มแข็ง ความแข็งแกร่งของคุณเห็นไหม ถือโล่ไว้ แกร่งแข็งแกร่งมากคุณ อีกมือหนึ่งก็ถือดอกไม้ หรือดอกบัวก็ได้ ธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้ อยู่กับภูเขาลำธาร อันเนี้ยคือเปรียบเหมือนตัวคุณอะมีอะไรที่ แอบซ่อนสองบุคลิกไว้ เขาอยากค้นหาคุณมากๆ หรืออยากดูใจคุณไปนานๆ แต่สิ่งที่เขาได้รับคือ เขาดูแล้วว่าตัวคุณเนี่ย energy เนี่ยชอบสร้างกำลังใจให้กับคน หรือสร้างความรู้สึกดีๆให้กับคนรอบข้าง ถ้าใครอยู่กับคุณจะได้รับรอยยิ้ม ก่อนหน้านี้เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อมั่นเรื่องพลังแห่งความรัก พลังแห่งความดีสักเท่าไหร่ เพราะเขาก็เคยเจอปมปัญหากับชีวิตรักมา จะด้วยเขาทำตัวเองก็แล้วแต่ เขาก็เลยไม่ได้ศรัทธาความรักมาก พอมีคุณเข้ามาทุกอย่างมันเปลี่ยนความคิดเข้าไปเลยจ้า นะคะ แข็งแกร่งเหมือนแม่เลย จริงจัง จริงใจ ชัดเจน ซื่อตรง ซื่อสัตย์ และเป็นคนพูดจริงทำจริง นี่คือเสน่ห์ของคุณที่ทำให้เขาใจฟู ที่เขาไม่ค่อยให้เขารู้สึกว่า ว้าว แล้วคุณก็สดใสมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะนะคะ จะบอกว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่เครียดนะ คุณเครียดแต่คุณไม่เอาความเครียดที่คุณมีอะ เออ มาลงที่คนอื่น คุณจัดสรรบริหารได้ คุณกำจัดความเครียดออกไปได้โดยที่คุณบริหารมันไปโดยที่ คุณไม่จำเป็นต้องให้คนรอบข้างหรือคนที่ดูคุณใกล้คุณรู้สึกไม่โอเค กับความรู้สึกที่เขาอยู่ใกล้คุณ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณค่อนข้างมีเซนส์และมีจิตวิญญาณทางด้านความรักค่อนข้างเยอะ อ่า ใครอยู่กับคุณก็ต้องอบอุ่นน่ะ เขายังรู้สึกดีเลยนะ จริงๆ อืม เขารู้สึกดีมากๆ เขาต้องการใกล้คุณนะคะ ความรู้สึกแบบนี้มันมันนานมากๆแล้วที่เขาไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขาจะรู้สึกมีความรักหรือเขารู้สึกต้องการใครเข้ามาในใจเขา เพราะเขาก็เจอความรักที่มันแย่ๆมานะคะ พอวันหนึ่งหรือวันเนี้ยมันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด The World ก็คือคุณมาเปลี่ยนให้เขารู้สึกรักตัวเอง รู้สึกต้องการความต้องการถึงความต้องการของความรัก เหมือนเป็นคนที่มหัศจรรย์หรือเป็นคนพิเศษหรือเป็นคนที่เขาดูแล้วว่ามันใช่อ่ะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา สิ่งที่เขาอธิษฐานมาเกี่ยวกับคู่ครอง พลังงานบวกพลังงานจักรวาลที่มีทั้งหมดอ่ะ เหมือนเขาก็ได้รับตรงนี้จริงๆ คุณมีคุณค่าทางใจกับเขามากเนาะ เออ ได้เปิด ได้เปิดความรู้สึกที่ดีให้เขาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เขาตาสว่างขึ้น ทำให้เขารู้สึกรักตัวเอง แล้วก็มีความหวังกับทางด้านเรื่องความรัก อีกครั้งหนึ่ง ตัวเขาเองอะ ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวเยอะมาก และอีโก้ และถ้าเขาอยู่ใส่ยูนิฟอร์มหรืออยู่ในตำแหน่งหน้าที่ของเขาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่นิ่งมากๆ แต่พอเขาหลุดจากฟอร์มเขาก็จะเป็นเหมือนแบบคนขี้เหงา และมีความเอาแต่ใจ เล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่ปานกลางมันก็เยอะ <laughs> เออ แล้วก็ยอมคนไม่ได้นะ ยอมคนยากมาก เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีนะตัวเขาอะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ เมษสิงห์ธนูธาตุไฟและธาตุน้ำค่ะ นะคะ แล้วความผิดหวังที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมา เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะเปิดใจ หรือไม่อยากที่จะศรัทธาในทางเรื่องความรักเลย เขา รู้สึกท้อมากๆกับสิ่งที่มันผ่านมา ความรักของเขาเท่ากับศูนย์ เขาเลยมุ่งเน้น มุ่งหน้าทำงานหาเงินดูแลครอบครัว ดูแลความเป็นอยู่ของชีวิตเขา ทำยังไงก็ได้ให้เขาพัฒนามากขึ้น หรือเขา มีกินมีใช้มากขึ้น อีโก้เยอะ แล้วค่อนข้างมีทิฐิ ถ้าไม่ชอบใครเขาจะแสดงออก แต่ถ้าเขาชอบเขาจะมองเมียง และสังเกต เออ สังเกต และพร้อมจะให้ใจ ถ้าเขารู้สึกว่าในความรู้สึกเขามีพัฒนาการของทางด้านเรื่องความรักเยอะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ ตอนนี้นะ ไอ้ที่เขารู้สึก ดี รู้สึกว่าคุณน่ารักสดใสอะ หรืออยู่ด้วยแล้วก็ มันมี มันมีความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง ความที่ ตัวคุณเป็นคนที่ อย่างที่บอกอะ เขามองว่าคุณเป็นคนสองบุคลิกใช่ไหม เป็นคนสองบุคลิก สองอารมณ์ สองขั้ว สองความรู้สึก แน่นอนค่ะ เวลามันมองในมุมมองแบบนั้นแล้วอะ มันก็จะมีมุมอีกมุมหนึ่ง หรือเป็นมุมที่ก้าวกระโดดออกไป มุมมุมนั้นก็จะเป็นมุมที่ชัดเจนมาก เป็นมุมที่ชัดเจน เป็นมุมที่สดใส ร่าเริงของ ของตัวคุณเอง คุณก็เป็นคนที่ มีสิ่งที่ มีสิ่งที่ สวยงามกับตัวคุณเอง สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของคุณน่ะ มันไม่มีใครสร้างขึ้นมาได้อะค่ะ คนคนนี้นะจะบอกนะ ไม่ใช่ไปสังเกตนะ สังเกตนะ <laughs> ต้องสังเกตแล้วก็พินิจก่อน พิจารณาก่อน ก่อนที่เขาจะตัดสินใจและเลือก นะคะเออคุณเป็นธรรมชาติของคุณอยู่แล้ว คุณไม่ได้สนใจหรือคุณก็ไม่ได้ซีเรียส คุณก็เหมือนกัน คุณเป็นคนที่ซื่อตรงและก็ซื่อสัตย์ คุณรู้หัวใจตัวเอง คุณคุยกับเขา คุณคุณรู้สึกดี คุณก็ปล่อยใจ ไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง ความน่ารัก ความสดใส หรือความดีของคุณอะมันทำให้ มันทำให้ วันนี้ คนที่ไม่ค่อยที่เคยที่จะมองใครแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะปกป้องทางด้านเรื่องความรักกับใครได้ ใจฟู ใจดีและอยากอยู่ใกล้คุณมากๆเออ นะคะ เนี่ยนะคะ อยากหยิบยื่น อยากหยิบยื่นใจให้ อยากที่จะสัมผัส หรืออยากรู้ว่าจริงๆแล้ว ความรักมันมีอยู่จริงนะสำหรับตัวเขา เขาพูดขึ้นมา เขามี เขามีอะไรนะ เขามีไอเดียไหม หรือเขาอยากจะทำอะไรร่วมกับคุณนะ เขาอยากให้ของฝันคุณนะ เขาอยากตอบแทนความรู้สึกที่คุณให้เขาเขา เขาสังเกตคุณ เขาไม่ได้คิดว่าคุณอ่ะจะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์หรือมาเคลมหรือมาทำให้เขารู้สึกแย่หรือรู้สึกเสียหน้าอะไร เขารู้ว่าคุณ เป็นคนที่ ก็คล้ายๆเขาแหละความมีทิฐิ ถ้าไม่ใช่คุณก็จะไม่แสดงออกเหมือนกัน ฉะนั้นคุณแสดงออกออกกับเขา เขาก็รู้ทันทีว่าคุณอะชอบหรือหลงไหลในตัวเขา และเขาอะ เป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกไม่ได้เหมือนคุณไง หรือไม่ได้คิดแล้วพูดได้เลยจะด้วยตำแหน่งไว้ <laughs> ตำแหน่งหน้าที่ หรือเป็นคนลักษณะแบบนี้ก็ตามนะคะ เออคุณเป็นคนเรียบง่ายสบายสบายรีแลกซ์ ไม่ต้องมีพ็อปเยอะไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะกับชีวิตของคุณ ตัวเขาเป็นคนที่เกรงๆหน่อยเวลาจะทำอะไรก็ มันเหมือนมีฟอร์มอะต้องมีฟอร์มอยู่ต้อง ต้องดูตัวเองต้อง เหมือนเขาเครียดกับสิ่งที่เขาเป็น ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอเขาเป็นในในลักษณะแบบนั้นเขาก็จะรู้สึกคิดมากคิดเยอะ คิดวุ่นวายกับชีวิตเกินไป พอเขามาเจอคุณทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด มันอยากที่จะรักตัวเองมากขึ้นอยากที่จะดูแล ทุกอย่างที่เป็นเขา อยากที่ทำให้ให้ให้ความรักมันเกิดขึ้นเขาก็รู้นะถ้าความรักมันจะเกิดได้มันก็ต้องที่ตัวเขาด้วยมันไม่ใช่ที่ใครด้วย เขาอยากเปลี่ยนแปลงเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณหรืออยากกลับมา ทำให้ความรักมันพัฒนา ไปข้างหน้าเพราะคุณคือ The Star ค่ะ คุณคือ The Star ที่เขาค้นหา <laughs> คุณเป็นแสงสว่าง ที่เขาไม่ค่อยได้เจอจากใครแล้วก็ได้เจอจากคุณในครั้งนี้ นะคะคุณเป็นแสงสว่างให้กับเขา คุณเป็นสิ่งดีๆให้กับเขา คุณทำให้เขารู้สึกว่า มันมีความใจฟู มันมีความใจคู มันอยากที่จะ พัฒนา พัฒนา ตัวเอง อยากมีความรักเอาง่ายๆ เออ อยากมีความรักเนาะ <laughs> อยากมีความรัก สีชมพู อะไรเงี้ยใช่ไหม อยากมีความรักสีชมพูเข้ามา เออ เก่งนะเราอ่ะ เออ สามารถทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ย คุณก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก แค่คุณก็เป็นตัวธรรมชาติของตัวเองแค่นั้นเอง และอยากที่จะ ตอนแรกก็อยากที่จะเอาชนะเขาใช่ไหม เออ ทำไมนิ่งจัง ทำไม ทำไมรู้สึก <laughs> เป็นคนไม่เหมือนคนอื่น เออ น่าค้นหาเหมือนกันเนาะ แต่คุณจะแสดงออกทางสีหน้าแววตาและอารมณ์ของคุณเลย ดุ๊กดิ๊กงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง เหมือนลูกแมวอ่ะ เออ ที่เห็นเจ้าของแล้วก็เหมือนแบบแววตาแบบ เออ เป็นประกายอะไรเงี้ย แต่ตัวเขาเองก็จะนิ่ง เพราะเขาก็ไม่ได้เคย เอาจริงๆอ่ะ เขา คนคนนี้นะ ไม่ค่อยได้สัมผัสความรักที่มันสดใสแบบนี้หรอก น้อย ก็ทำแต่งานงกหาเงิน เจอแต่คนที่แข็งๆเหมือนกันอะไรเงี้ย ฉะนั้นแน่นอนพอมาเจอคุณจ้า ตกหลุมพรางเลยจ้า <laughs> เออ ความหม่นหมองใจ ความที่เขาคิดเยอะ มันเปลี่ยนกับฉับพลันไปทันทีเลย มันเปลี่ยนเป็นอีกมุมมองเลย แล้วไอ้สิ่งที่เจอมาหรือไอ้สิ่งที่มันดิ้นรนมาทุกสิ่งทุกอย่าง แบกไว้เนี่ย เขาอยู่รู้สึกว่าอยากจะสลัด เสน่ห์ของคุณเนี่ย หรือสดใสของคุณเนี่ย แล้วแฝงไปด้วยความนิ่งเนี่ย โอ้ย ทำให้เขา ตราตรึงใจนะ อยากเข้าหาหรือค้นหาคุณนะ มันพร้อมอ่ะ มันพร้อมจริงๆอ่ะ มันพร้อมที่จะดูแลหรืออะไรเงี้ย เขาอยากหยุดที่คุณ เขาอยากเหมือนแบบ ไปกับคุณอ่ะ จับมือหรือเดินไปกับคุณโดยที่ ไม่ต้องมีเรื่องราว ไม่ต้องมีอะไรเข้ามาเลย เออ เพราะความน่า น่ารักของคุณหรือความสดใส ความ energy ของคุณเนี่ย หรือความเป็นธรรมชาติของคุณนะ มันทำให้เขาหยุดมองไม่ได้จ้า นะคะ คุณเข้ามาเปลี่ยน ทำให้เขามีสีสันในการดำเนินชีวิต หรือทำให้เขารู้สึกว่าที่จะรักตัวเองมากขึ้น ไม่อยากที่จะเป็นอะไรแบบนี้เลย หรือเพราะว่าตัวเขาเป็นแบบนี้ถึงความรักที่ผ่านมามันทำให้เขาแย่ เขาทำให้เขาคิดได้ในมุมมองของทางด้านเรื่องความรักอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะนะคะ เป็นพลังงานที่สดใสมากๆนะคะ แล้ว เขาคิดว่าเขาอ่ะจะต้อง ดูแลคุณ แล้วก็มองคุณไปนานๆ ใกล้คุณแล้วมันมีความสุข มากๆค่ะ อยากที่จะทนุถนอมคุณ อยากที่จะดูแล อยากที่จะคุยกับคุณแบบนี้ไปนานๆ เป็นพลังงานของคุณกับเขานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนแฮปปี้และมีความสุขค่ะ